เดี๋ยวเรามาดูการให้อาหารไก่นะคะ ในตอนเช้านะคะ คือ โอ้ร้องใหญ่เลยนะคะ คือเวลาเราให้อาหารไก่แต่ละวันนะคะ พอเราเข้ามาในคอก เราก็จะสังเกตนะคะว่า ไก่ตัวไหนมันไม่สบายนะคะ เราก็จะมีการสังเกตอ่านี่ก็เริ่มเริ่มไข่แล้วนะคะ เราก็จะมีการสังเกต ว่าตัวไหนมันไม่สบายนะคะ เราก็จะมีการแยก แยกคอกนะคะ ซึ่งทางสวนของเราก็มีคอกสำหรับไว้อนุบาลไก่ที่ ป่วยนะคะคือก็คือมีห้องผู้ป่วยฉุกเฉินต่างหากนะคะ ทางบ้านสวนจักรพิมพ์จะไม่ไว้รวมกับตัวที่เขา เขาไอ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็วันนี้ก็เห็นอยู่หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่สบายนะคะ ต้องจับแยกนะคะ ถ้าเราไม่แยกนะคะ มีโอกาสที่จะติดไข้นะคะ กันทั้งคอกเลยนะคะ เราต้องมีการ แยกคอกให้เขาแล้วก็ ทางสวนก็จะใช้พวกไอ้ ฟ้าทลายโจรนะคะ ถ้าถ้าใครทำไม่นั่นก็ ใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ ผสมกับอ่าหมัก ผสมกับอ่า ไอ ใบมะรุมนะคะ ก็จะแก้ไข้ให้ไก่ได้นะคะ แล้วก็พวกพริก ตำให้มันกินก็จะแก้ไข้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะต้องจับแยกแล้ว ไม่สบายนะคะ